อ่ะ
ว่ายังไง
ปลาบ่อปลาขุดยังไงนะ
จ๊ะอันนี้พูดขึ้นมาเลยเดี๋ยวป้า
บ่อปลา เออเอาเลยพูดเลย
เวลาขุดบ่อ ขุดเป็นผักเป็นผักเหมือนขันบันไดนะคะปลามันจะได้โตเร็ว
อ๋อ อ๋อ
ถ้าขุดตรงลงไปเลยประมาณ3 เมตรหรือ4 เมตรขุดลงไปนี่ปลาเขาจะผอม อันนี้ถ้าเป็นผักเหมือนบันไดเป็นผักเป็นผักลงไปนะคะ
อืม เนี่ย
จ้ะแล้วทีนี้มันจะวางไข่โตเร็วมากเลยเป็นปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน
อืม
จ้ะแล้วก็เปิดน้ำให้เขาแล้วไหนแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหนาฝนเนาะก็เลยเอาของเปิดน้ำออกก่อนปกติจีเปิดของพวกไอ้น้ำประปาให้โยงขึ้นไปแล้วให้มันปล่อยลงมาทำให้มีออกซิเจน
อื
จ้ะเราที่ทำให้ปลามันเหมือนกับมันจะวางไข่เร็ว
ม เนี่ย
จ้ะ นี่แหละ
ไม่ได้มาดูตอนขุดเนาะฉันเห็นอยู่ตอนนั้น
อืมจ้ะ อันนี้ก็ปลูกดาวเรืองจุดแรก
เออ รอบบ่ออุ้ยวิวสวยๆตรงนี้ไหม
จ้ะ อันนี้ก็มีต้น
วิวสวยเลย
สักทองต้นมะพร้าวหลากหลาย
อ่า
อนาคตนะเนาะเราก็ปลูกไว้หลากหลายเนาะ
อืม
ก็มีอ้อย อ้อยคั้นน้ำจ้ะอ้อยคั้นน้ำตรงนั้นก็มีไผ่
ห้อย แล้วก็อะไรนั่นมะเขือมะขามเทศ
มะขามเทศก็มี ปลูกหญ้าหวานให้ไป ให้ปลานี่แหละเป็นหลักเลย
เอ็งซับให้ละเอียดแล้วก็ให้
ซับให้ละเอียดแล้วก็ผสมก็ลำอ่อนลำแก่แล้วก็สังเคราะห์แสงแล้วก็มีขี้วัวด้วยแล้วก็ ต้องให้มีลำอ่อนด้วยมันจะได้เป็นปั่นได้น่ะ
อืม
แล้วก็ ตากผึ่งลมไว้อาทิตย์หนึ่งก็โยนให้ปลาจ้ะ
อืม
อาหารมันคันอยู่บ้านก็ไม่ได้เอามา
จ้ะ
จ้ะ อันนี้มันก็แนวน้ำลึกเนาะยังทำ
พาชมข้าวสวยๆนู้นต้นตาลมีสี่ต้น
<laughs>
ท้องฟ้าสวยด้วยวันนี้เนาะ
สวยสวยมันแจ่ม
สวยๆไหม สวยมากเลย เนี่ยวิวสวยเลย
ปลูกดอกไม้เขามีปลูกหลากหลายให้เดือนหนึ่งก็เดือนละหนึ่งครั้ง ต่อ
อืม
ต่อเดือนน่ะต้องปลูกต่อเนื่องกันมันจะได้มีเขาจะได้มีดอกไม้ส่งต่อเนื่องเนาะ
อืม